นับพันปีก่อนมีแม่น้ำสายใหญ่มีตำนานเล่าขานกันว่าพญานาคขนาดยักษ์ย้ายหลายตัวได้อาศัยอยู่ในลำน้ำพวกมันไม่ปรากฏตัวออกมาในสายตามนุษย์ทำให้ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะแตะต้องน้ำหรือคิดจะล่วงล้ำเข้าไปในสายน้ำนั้นเลย ดังนั้นผู้คนจึงให้ความเคารพและห่างเหินจากแม่น้ำสายนี้มาช้านานจนกระทั่งครอบครัวขุนนางเริ่มแพร่กระแสข่าวลือว่าพวกเขาสามารถเข้าเฝ้าและนมัสการองค์กษัตริย์แห่งลำน้ำซึ่งเป็นจอมพญานาคได้และยังสามารถรับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่น้ำแห่งนี้ให้ด้วย กระแสข่าวนี้จึงทำให้ราษฎรและขุนนางมากมายตื่นเต้นและหลงไหลไปกับชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ขององค์กษัตริย์แห่งลำน้ำจะมีเพียงบางคนเท่านั้นที่กล้าตัดสินใจเสี่ยงเข้าไปในสายน้ำเพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงสองหนุ่มสาวทาวินและพิชาเป็นบุตรหลานขุนนางวงในทั้งคู่ตกลงที่จะผจญภัยเข้าไปสู่แม่น้ำเพื่อที่จะได้พบกับจอมพญานาคด้วยตนเองหลังจากเดินทางได้ระยะหนึ่งทาวินและพิชามาพบกับน้ำตกขนาดยักษ์ย้ายกั้นขวางทางเดินพวกเขาจึงต้องตัดสินใจกระโจนลงสู่แม่น้ำด้านล่างโดยไม่ลังเล